สวัสดีครับช่างเปรมจาก Smile I T Service นะครับ วันนี้นะครับผมมีเป็นเครื่อง macbook pro โมเดลเอ่อ เอ หนึ่งสองเจ็ดแปด นะครับ เป็นเครื่อง สิบสาม นิ้ว เครื่องนี้เนี่ยลูกค้านำส่งเข้ามาในการเครื่องเปิดติดนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยจะลง OS แต่ว่าไม่สามารถลงได้นะครับ ก็โดยการเปิดกดเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กด option ค้างเนี่ยเพื่อที่จะ บูตเข้าแฟลชไดรฟ์หรือว่าบูต OS เพื่อที่จะลงนะครับผมก็มันจะขึ้นเป็นรูปหน้านี้นะครับ มันจะเป็นรูปเอ่อ UEFI lock นะครับ เป็นประมาณนี้รูปกุญแจแล้วก็ให้ใส่รหัสนะครับ ซึ่งใส่รหัส ลองใส่รหัสที่เข้าเครื่องแล้วนะครับ ก็เข้าไม่ได้นะครับ รหัสที่ล็อกอินเครื่อง หรือว่าไม่ว่าจะเป็น password Apple ไอ ดี หรือรหัสเข้าเครื่องก็เข้าไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็เลยส่งเครื่องมาให้ซ่อมนะครับผมตัวนี้ก็ต้องทำการปลดตัว UEFI lock นะครับ โดยการยก ROM หรือ เม็ด BIOS ขึ้นมาปลดนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับผมก็อย่างแรกนะครับต้องแกะเครื่องแล้วก็เมนบอร์ดออกมานะครับแล้วก็ทำการใส่ตัวเครื่องอ่านนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องอ่านตัวชิป BIOS นะครับ ตัวนี้ เป็นเครื่อง อาร์ ที แปดศูนย์เก้า เอฟ นะครับหลังจากที่ใส่ไปแล้วเนี่ยก็ทำการใช้ตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้ ครับเป็นโปรแกรม อาร์ ที แปดศูนย์เก้า เอฟ เลยโปรแกรมของเครื่องนะครับ กด read นะครับ read เสร็จแล้วก็เซฟไฟล์มา แล้วก็เปิดด้วยโปรแกรม WinHEC นะครับ ตัวนี้ หลังจากที่เปิดโปรแกรมนี้ได้แล้วเนี่ยก็ทำการกด Ctrl F นะครับ แล้วก็ search คำว่า dollar sign S V นะครับผมแล้วก็ search แล้วก็แก้ไขโค้ดในส่วนของตัวที่ติดล็อกไปนะครับนะครับ มันจะเป็นโค้ดเป็นเลขฐานศูนย์นะครับ เป็นตัว F ตัวศูนย์อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องการทำการแก้โค้ดนะครับ หลังจากแก้โค้ดเสร็จแล้วเนี่ยเซฟไฟล์แยกมานะครับ แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรมเดิมนะครับ Open File แล้วก็ไว้เขียนเขียนทับเม็ด BIOS ที่เราใส่ไว้ในนี้นะครับผมจากนั้นก็ยกใส่เมนบอร์ดแล้วก็ประกอบเครื่องดูนะครับ ตัวนี้ก็จบงานนะครับ ตอนนี้เครื่องก็สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับเสียบแฟลชไดรฟ์ลง OS นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ หรือว่าจะบูตเข้า OS เดิมลูกค้าเลยเนี่ยก็ ใช้งานได้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องนะครับ macbook เนี่ยอาการติดล็อกเนี่ยก็สามารถส่งทาง Smile I T Service ปลดล็อกให้ได้นะครับผมสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมลูกค้าที่ต้องการจะเข้ามาใช้บริการสามารถเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วก็ add ไลน์มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ